ถ้าเราจะส่งฝูง เอฟ สิบหก ไปที่พนมเปญนะครับ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะทำได้ในทางสากลเขาก็ทำกัน ไม่ว่าจะเป็นกรณีของอิสราเอลไปถล่มปากีสถานเขาก็ เขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน แต่ทีนี้ถ้าถ้าเราจะใช้แบบสหรัฐก็คือเราก็จะต้องไปจัดการผู้นำ ผู้นำสูงสุดของกัมพูชา ก็มีสองคนคือคุณมาเน็ตกับสมเด็จฮุนเซน เพราะฉะนั้นถ้าตรงไปที่พิกัดคฤหาสน์ ของสมเด็จฮุนเซนซึ่งอยู่ตรงจัตุรัส กลางกรุงพนมเปญเนี่ย เราก็ลองทำอย่างนั้นก็ได้ก็คือไปถล่มที่คฤหาสน์นั้นเลยเพราะว่า ประชาชนชาวกัมพูชาจะได้เห็นความจริงหลังจากที่คนไปเก็บเศษซากของคฤหาสน์นั้นแล้วเนี่ย ใต้คฤหาสน์นั้นเนี่ยน่าจะมีตู้เซฟใบใหญ่ ซึ่งอาจจะ มีทองคำ ที่สมเด็จฮุนเซนเนี่ย ลิบจากนักการเมืองไทยหรือคนสำคัญของไทยก็ได้นะอันนี้อันนี้ผมก็ได้รับคำบอกเล่ามานะครับว่ามันอาจจะมีแบบนั้น แต่ผมก็ไม่เชื่อนะว่าสมเด็จฮุนเซนจะบินไปจีน เพราะว่าเขาห่วงภรรยาสุดที่รักเขาเสมอก็คือคุณคุณบุญราณีอ่ะ เขาไม่กล้าไปไหนหรอกนอกจากบุญราณีจะไปด้วยนะ แต่เท่าที่ทราบ ก็คือยังไม่ได้ออกจาก กัมพูชานะครับ ครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้า เราจะกระทำการอย่างนั้นมันจะได้จบเร็วเลยก็อาจจะจบภายในวันนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยากจะยืดเยื้ออันนั้นก็แล้วแต่ยุทธการของทางทหารผมก็ไม่ก้าวล่วง
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าไหนๆเราลุยไปถึงภูมะเขือแล้วเนี่ย
อืม
เราจัดการเรื่องกระเช้าได้แล้วเนี่ยเราอาจจะยึดปราสาทพระวิหารเอาไว้ก่อนเป็น ตัวค้ำประกันก็ได้นะ เพราะว่าก็สามารถจะทำได้แล้วเราก็ยื่น ยู เอ็น ไปใช้ข้อสงวนสิทธิ์ ซึ่งเราก็ทำเอาไว้ และรวมทั้งลาวเขาก็ทำข้อสงวนสิทธิ์เอาไว้ด้วยเก่ากว่าเราอีกแต่ข้อสงวนสิทธิ์นั้นก็ยังมีผลอยู่นะเหมือนกับของเราเหมือนกัน เราลองทำอย่างนั้นก็ได้ครับเพื่อแจ้ง ยู เอ็น แล้วก็แจ้ง ยูเนสโก ว่า เราได้ค้นพบหลักฐานใหม่แล้ว โดยเฉพาะภาพถ่ายทางอากาศดาวเทียมว่าปราสาทพระวิหารนั้นเป็นของไทยไม่ใช่เป็นของกัมพูชา เราก็ยื่นจดหมายเข้าไปเสนอ ยู เอ็น ก็ได้ครับถือโอกาสตอนนี้เลยถ้าลองทำดูก็ได้มันจะได้รู้ว่า เรา เราเองก็ไม่ได้อยากจะ ไปลุกลานใครแต่เราถูกลุกลานก่อนเราถูก
ค่ะ
กัมพูชาเนี่ย ยิงก่อนเราก็เลยต้องมีปฏิบัติการเช่นนี้นะครับ
พี่คะคือตอนนี้คือเหมือนกับทหารเขมรเขามั่นใจในกำลังรบของเขามากเลยอะค่ะเขาไม่ได้กลัวเลยที่ที่ใครๆเขาต่างวิเคราะห์วิจารณ์กันว่าไทยมีศักยภาพเหนือกว่าตรงนี้ค่ะเขาไม่กลัวเลยเพราะอะไรอะคะ
ครับ ก็เขาก็ต้องทำอย่างนั้นทำแบบ fake news อ่ะเพราะว่า กัมพูชาเป็น ลักษณะชนชาติลักษณะแบบนั้นอยู่แล้ว ก็คือ ก็จนกระทั่งมันไปถึงที่สุดก่อนแล้วถึงจะยกธงขาวแต่ตอนนี้เขาก็มีกระบวนการปั่น fake fake news อยู่ในโซเชียล ดังนั้นเนี่ย เขาก็พยายามที่จะตะล่อมตะล่อมทหารซึ่งพออยู่ตรงแนวชายแดนแล้วก็ไม่รู้แล้วล่ะว่า ว่าจะมีการส่งกำลังบำบำรุงไหมก็ต้องสู้จนตัวในทางทหารแล้วไม่ได้สู้บนความจริงสู้โดยใช้ fake news ในโซเชียลเนี่ย ในท้ายที่สุดเนี่ยพอความจริงมันปรากฏเนี่ยการสูญเสียของฝ่ายกัมพูชาก็จะมีมาก ถ้าเราถ้าเราดูศักยภาพของหน่วยรบหรือกองกองทัพของไทยเนี่ย ในใน นานาประเทศเนี่ยของเราอยู่อันดับ ที่ดีกว่าเขมรหลายร้อยเท่าอ่ะ <laughs> มัน
อืม
มันมันก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับหรืออย่างวันนี้ก็มีผู้ผลิตอาวุธ ก็ออกมาให้ความเห็นผู้ผลิตอาวุธของไทยอ่ะว่า ถ้าเราเอาจรวดไปติดตั้งตรงชายแดนแล้วยิงไปเนี่ยก็ระยะทำการได้หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรถึงสามร้อยเมตรสามร้อยกิโลเมตรเนี่ย มันก็ถึงพนมเปญอยู่แล้วไง อันนี้เอาเฉพาะแค่จรวดที่
อืม
ที่ใช้พิกัด ทางภูมิศาสตร์ได้หรือดาวเทียมเนี่ยส่วน ถ้าเป็นเครื่องบินรบของเรา มันก็ถึงอยู่แล้วล่ะเรากำหนดเป้าหมายได้อยู่แล้วแล้วก็ บ้านของเครือข่ายของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นเป้าหมายได้เพราะว่าเขาเป็นจอมเผด็จการของ โลกประชาธิปไตยคนหนึ่ง แล้วก็แล้วก็อาศัยจังหวะโอกาสนี้เลยทำให้จบไปเลยกัมพูชาเขาจะได้ชาวกัมพูชาโดยทั่วไปที่เขาไม่รู้เรื่องเขาจะได้ไม่ต้องสูญเสีย วันนั้นชีวิตทหารเขาก็ต้องทำตามคำสั่ง
อืม
ส่วนกำลังรบเขาก็ต้องปลุกใจทหารของเขาแบบนั้นเพื่อให้สู้กับไทย แต่ตอนแรก
อืม
ผมเข้าใจว่าเขาต้องการแค่จุดปะทะ เพียงเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะได้ยื่น ยู เอ็น เหมือนที่สมเด็จฮุนมาเน็ตได้เห็นไง แต่ในทางปฏิบัติแล้วเราไม่ควรที่จะ ที่จะหยุดแค่นี้เราควรจะทำให้จัดหนักแล้วก็ให้มันจบโดยเร็ว อย่าไปยืดเยื้อเพราะว่าเวลาที่เขาตอบโต้มาเนี่ยเขาไม่ตอบโต้ ทางการทหารของเราไง จุดยุทธศาสตร์ทางทหารแต่เขาไปตอบโต้โดยบ้านบ้านเรือนของพลเรือนของสถานที่ราชการโรงพยาบาลโรงเรียนอย่างเงี้ยอย่าลืมว่า
อืม
ทหารที่ชายแดนของกัมพูชาที่เป็นฝ่ายกัมพูชานั้นเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วก็คือพวกเขมรแดงเก่า มันจะไม่ค่อยสนใจเรื่องมนุษยธรรมมนุษยธรรมเท่าไหร่หรอก มันนั้นมันจะเกิดไอ้ killing field ล่ะครับ